ถ้าน้องๆจะหาคำตอบเรื่องเพศ จะหาข้อมูลจากที่ไหน ผลโพลออกมาดังนี้ครับ แล้วเลิฟติวเตอร์คิดเห็นยังไงบ้างครับ
พวกเราเคยทำที่เรียกว่าการสำรวจความเห็นเรื่องนี้มาน่าจะเป็น10 ปีแล้วโดยเฉพาะรายการเราครับในระยะแรกๆเราจะพบว่า คำตอบที่ตอบมากที่สุดคือถามเพื่อน ถ้าลองลงมาก็จะถามคุณครู นะครับแล้วต่อไปก็คือถามคุณหมอ แล้วคุณพ่อคุณแม่สุดท้าย โลกยุคเปลี่ยนไปนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ยังเป็นคนสุดท้ายพวกน้องๆมีเพื่อนมาจากหลากถิ่นหลากฐานบางทีไม่รู้เรื่องจากที่เราเรียกว่าโซเชียลมีเดีย นะครับเราเป็นยุคซึ่งสื่อสารไร้พรมแดนแล้วเราก็พยายามที่จะค้นคว้าด้วยตัวเองว่าคนนั้นเขาคิดอย่างไรคนนี้เขาคิดอย่างไรและสุดท้ายแล้วคนตรงกลางที่พวกน้องยังถามอยู่ก็คือเพื่อนใช่ไหมครับหลักการถามเพื่อนหรือจะค้นคว้าทางด้านผ่านอินเทอร์เน็ตหรือทางโซเชียลมีเดียก็คือการที่ค้นคว้าในสิ่งที่เราอยากรู้เวลาพวกเราถามเพื่อนเราคิดว่าเพื่อนจะมีความรู้จริงไหมครับลูก ไม่จริงแต่มันสบายใจเพราะคิดว่าเพื่อนเท่าๆกันใช่ไหมครับเรากลัวถ้าเราไปถามคุณครูถามคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปขยายขี้เถ้ออะไรต่างๆซึ่งพี่ผู้บอกหลายทีแล้วว่าการถามผู้ใหญ่นั้นผู้ใหญ่ไม่ดูถูกพวกเราครับแล้วถ้าผู้ใหญ่คนไหนที่ดูถูกพวกเราก็ไม่ควรเป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหมครับลูก ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นก็จะได้คำถามที่มีคำตอบซึ่งน่าจะใช้ทั้งประสบการณ์ความรู้ความเข้าใจที่จะตอบเราแต่โดยนิสัยของเราเราก็พยายามอยากที่จะเป็นตัวของเราเองโดยเฉพาะน้องๆวัยรุ่นเนี่ยก็อยากจะให้ คนนับถือเราเราต้องคิดด้วยตัวเองเราก็จะถามเพื่อน เพื่อนก็ยังดีนะถ้าถามผมเพราะว่าเพื่อนก็ยังรักเพื่อนใช่ไหมลูกรักใช่ไหมครับอะไรไม่ดีอะไรที่เรารู้เราก็จะเตือนกันแต่ถ้าเรานั่งมองสื่อที่เราหาเนี่ย น้องๆจะต้องระวังอย่างมากเลยว่าน้องเลือกถูกสื่อหรือเปล่า น้องเลือกถูกช่องทางที่น้องอ่านหรือเปล่าเพราะมันอาจจะมีช่องทางบางช่องทางซึ่งหลอกลวงพวกเราไปในทางที่ผิดบางช่องทางซึ่งหลอกขายของเราบางช่องทางซึ่งอาจจะทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดตกอกตกใจเพราะฉะนั้นถ้าพวกเราค้นคว้าด้วยตนเองนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเมื่อเห็นครั้งแรกให้สอบสวนก่อนว่าจริงหรือเปล่านึกออกไหมครับและถ้าไม่แน่ใจให้ไปถามผู้มีประสบการณ์หรือพวกที่เขาเรียกว่ามืออาชีพก่อนที่จะตกอกตกใจหรือตกลงปรงใจเชื่อในบางเรื่องครับ
รักคืออะไร